นี่
แล้วข้างในอ่ะ กี่บาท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 
แค่เนี้ยวันนี้มีเงินนะ 500บาท
เฮ้ยวันนี้รวยอ่ะ
เอาล่วงล่วงล่วง
ตายละ200ล่วงปิวด้วยกี่ร้อยเนี่ย 500
แค่นี้ 500
โอ้
กระเป๋าใบใหญ่มาก
เอ็นดู 500กาแฟได้5แก้วนะไป
พี่จะเอาเงินหนูอีกเหรอหนูมีอยู่500 บาท
ขวัญกลับบ้าน
ถ่ายด้วย
คืออะไร
ให้คนนู้นถ่ายก็ได้
มันหายแล้ว
บอกยังไม่พอใจ
ยังถ่ายคลิปต่อเลย
โอ้โห ตอนนี้มีประมาณ100 รูป
เอาเมมเต็มแล้วมั้งเมมเต็ม นั่นเมมเต็มแล้วนะ
อะไร64 กิกอ่ะ
ไม่เต็มไม่ต้องหยุดนะ
ได้จริงเหรอ ดูสิ มีแต่รูปเอ็มเต็มเครื่องไปหมดเลย
ใคร
เต็มไปหมดเลย
เอ็มคุงเอ็มคุง หมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ตาลายคืออะไรวะ
พี่อุ้มถ่ายกับเขาเปล่า
ตาย
ช่วงนี้ไม่ค่อยถ่ายรูปเลย
ทำมาค้อนใส่คืออะไร
ทำไมหมดแรงขนาดนั้นข้างนอกร้อนมาก
เหนื่อยมากหมิวเดี๋ยวมั่วให้หน่อยนะไม่ไหวแล้ว
ไปกินอะไรมาไม่เรียกเราไม่นวดให้
อืม
เจอกันนะ เดี๋ยวจะดูแลแฟนให้
วันนี้เรานอนอยู่บ้านทั้งวันไม่มีใครเรียก
อย่าไปเออก็ได้ เอาเส้น
เมื่อวาน
ปลาแซลมอนเต็มทำลายไปหมดเลย
ถ่ายรูปไหมคะ
ตื่นขึ้นไม่มีแรง
นี่รูปนี้จะ perfect มากเลย
นั่นไง
ต้องเห็นหน้าค่าตาพี่ด้วยถึงจะน่ารักมาก
โอ้ไม่ได้
โอเคค่ะ นี่สะพายเป้สองคน คุณนุ่นถ่ายสวยปะคะ ถ่ายกับพี่นุ่นตัวใหญ่ปะคะ
ภาพดี
บ้าบออยู่ไหนล่ะ
มีท่าเดียวอ่ะ
อะไรใครปะอะไรของมึงเนี่ย โน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไม่เอา
ฝั่งนี้มา
ไม่ดู โอไหนแล้วมาริโอเหรอ
เอาเหรอ ไหนอ่ะ
อ๋อ อยู่
เอาเหรอรอบสื่อ
โอ้ยวันนี้มีแต่รูปเด็กๆนะเนี่ยพี่ดีใจ
ค่อยดูหนังสือ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง
โอ้ ย้ายย้ายย้าย อ่ะพี่เป้อยู่นี่
ใครเกิดอีกอะเมย์กับใครไอ้สวยป่ะ ไอ้สวยด้วยมั้ง
ไปไหน
อ้าว
เกิดวันเดียวกัน
เออ
มาคนเดียวเหรอ
ก็คนละอันแล้วกัน
พี่จินไอ้สูมาด้วยเหรอ
ตัวอย่างเดียวใส่รองเท้า
สู เอานี่ มีคนบอกว่าไม่มีของในกระเป๋าอีกแล้วเบื่อ ไม่เอาอันนี้เขาควักแล้วเขาควักแล้ว
เขาควักแล้ว
ควักให้ดูแล้ว
แค่นั้นแหละ พักใหม่
เหมือนเด็กเหรอ
ควักใหม่
มันเด็ก
เออ
น่ารัก
เพราะมันกระเป๋าเด็กไม่หรอ
เด็กนิดนึงอ่ะเอาออกยังไงอ่ะ
ต้อง ต้องเอามาหน่อยไหมล่ะ
ข้างล่างอ่ะเออนั่นน่ะ
มัน
ดึงไปเลย ดึงให้หน่อย
อ๋อจะรัดเอวใช่ไหม
อย่าบอกเขานะว่ากระเป๋าว่าง
เบามาก
พี่ฮู
ไม่ใช่มีคนให้
สะพายเลยแล้วเอากลับบ้านรุ่นนี้ต้องมีคนให้สิเพราะมันหมดตั้งแต่ขายวัน
มีความเสิร์ฟคนให้
ได้
มันคืออะไร
ก็ต้องมีกระเป๋าตังค์ด้วยสิ
แม่เอากระเป๋าตังค์ไป
มีแต่เงิน เอา
พอแล้วพอแล้ว
แม่บอกว่ามีธุระมีธุระกับกระเป๋าตังค์อยู่นิดหน่อย
แม่ยึดเหรอ
ใช่
เข้ากันยัง มาลอง
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้ว
นี่พวกนี่ใช้ไม่ได้เลย นี่แม่ถ่ายคู่กันมา ไม่เคยถ่ายเลยอ่ะ
ซื้อกาแฟได้นะ
พี่เมย์ไม่เคยถ่ายเลยอ่ะ เบาไหมพี่ฮูก
ทำถุงที่ไหนดิถุงมึงอ่ะ
ไหนเราจัดให้
อือหือ
พี่อย่าย่อแต่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ญี่ปุ่นมีลืม
มีสีน้ำเงิน
สูงสูงมากสูงสูงมากเลย
ถ่ายรูปหน่อย
กระเป๋าตังค์
เฮ้ยอยากได้ซองอยากได้
อ้าวอันเนี้ย ขายต่อ1,500
ไปมิทติ้งเจสค่ะ
ฮะ
เราไม่ได้ลง
นี่ไม่ได้บอกขนาดลงนะนี่จับเดินมือเปล่าเลยนะ
ยังไม่ 5 โมง แป๊บเดียว
ใช่ ว่าเอาไปเลย เราแว่นนั่น เราจะ
พี่ติ๊กพี่ติ๊กคงไม่เข้า
ปวดฉี่ค่ะ พี่ติ๊กไล่เอ็มเข้าไปข้างในแล้วค่ะ
กล้าพูดมากกว่ากันจำได้
ไม่พอจำได้เสร็จฉี่
พี่ยุ้ยไปไหน
นี่ขวัญถ่ายรูปตรงนี้ได้แล้ว
ยุ้ยอ่ะยังไม่ถึง
นี่ทำไม
ถ่ายสิเดี๋ยวตัดให้
อ๋อเดี๋ยวพี่ ใช่ ทำไมต้องมองทำหน้าตามองบนกับกู
รถก็ติดมากแล้วหนูก็จะบ้าตาย
บ้าโบ
ให้น้องเซลฟี่ให้ใหม่
ปวดไหล่มากอ่ะ
อืม
ฝั่งนี้
มันเร็วไง ยังไม่เลิกงาน
ถึงแล้ววะ
มันยังไม่เลิกงานแล้วเราต้อง
โอ้เนี่ยพี่ขวัญ
เออใช่
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนูมาแบบ
เออตรงนั้นน่ะดีดีดี
จากไหนเนี่ย
ดีดีดี
ลำลูกกาทะลุมาลำลูกกาแล้วก็มาหน้าพญาไท
นั่งมอไซค์ เอาไล่คนป่วยนวดเนี่ยนะ เดี๋ยวเขาก็ต้องช้ำนะ
พี่ติ๊กดูเนื้องอกเห็นไหม
นี่ก็โชว์ให้เขาดูตลอดอ้าว
รู้สึกภูมิใจ
รู้สึกภูมิใจว่ามันใหญ่มาก
แล้วมันเข้าไปได้ยังไง
พี่สุมาถ่ายด้วยกันเลยมาเร็ว
แล้วไม่เจ็บเหรอเนี่ย
ถ่ายแล้ว
มันไม่กระเทือน
มันต่อสามรูเอง
เอาเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาแบบเปิดแผลนิดเดียว
ไฮเทคเหรอ
แล้วไปคว้าข้างในเอาอะ
ว้ายน่ากลัว
พี่สุ
มีรูปนะดูไหมดูไหม
ถ่ายรูปเปล่า
เรียกแล้วอ่ะ
ชินจุ กินจุ
เออเออ
สูบร้อน
ต้องใครอ่ะ
อยากได้
นี่ไงแล้วเขาตัดออกไปแล้ว
วันนี้นะคะร่างกายของเอ็มไม่มีอะไรที่เป็นของเอ็มเลยสักอย่าง
ฮะ
แต่ก็เป็นของมิจิ
อ่ะ
นี่มิวเป็นคนแรกที่ดู
ไหนไหน
ตอนนี้ก็ได้
ลองดีไหม
อ๋อนึกว่าจะเปิดแผลให้ดู
เอากูเปิดแผลจะดูแผลเหรอ
อันนี้คือยังไม่หาย
ดูนี่ก็ได้ดูนี่ก็ได้
พี่ติ๊กพี่ติ๊กไม่กลัวอะไรหนูยังแบบ
ดีมาก
ฮะ
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะก้อนๆใหญ่ๆนี่
ไม่กลัวให้กลัวกัน
<laughs> ทำไมหน้าแดงเบอร์นั้นล่ะ <laughs>
อ๋ออันนี้น่าเกลียด
ความหน้าแดงเบอร์นี้
พี่แม่ไม่ถ่ายให้พี่สุเลยเหรอ
ใหญ่ขนาดนี้เลย
พี่ผู้ถ่ายให้น้องหมิวหน่อยสิ
เป็นนานไหม
เป็น
ใหญ่มาก
สงสารว่ะ
มีความ อย่าดุพี่สุค่ะ
เมย์
กำลังมาเพิ่งเลิกแหละ
<laughs> ตาเดือกเลยสินะ
จะไม่ได้ใกล้ๆด้วยนะแล้วรถติดตลอดทางที่แม่งต้องมา
เออไม่โดนใช่ไหม
เดี๋ยวตีเรา เดี๋ยวตีเรา
เรามารีบๆเลยมาถึงปุ๊บ
นางทัชชี่ล่ะ
นกหรือเปล่า พี่แบ๊ดมีงานเข้าตอน5 โมง
นก มีความนก
ของพี่ติ๊กใช่ไหม
เดี๋ยวต้องคลิปใช่ไหมเดี๋ยวต้องคลิปใช่ไหม
โทรศัพท์พี่ติ๊กต้องไม่มีรูปหนูแน่นอนเลย เด็กน้อยไม่เคยจะถ่ายหรือเปล่า
ไม่เคย คุณค่ะ
เดี๋ยวสิ
ไม่เคย
พี่จิ๊บ
ก็มันไม่มีมือจะถือ
ได้จะอ้วนอยู่แล้วเนี่ย
Thank you
ก็ไปกินก็ไม่ชวนไม่น่ารักเลย ทวิตเตอร์เราก็มีชวนผ่าน
เกลียดด้วยเกลียด
แล้วแบบตื่นมาแบบอ้าวพี่ภูมิ
ลืม
คือง่วงมาก
น่ากลัว
ฮัลโหล เด็กผู้ชาย หายถอยถอย
โปเกมอน
เอาเหรอ ยัง
เอายัง
จริงก็ยังเลยอ่ะ
เอาเรื่องมึงโอ้ย ถ้ามึงจะจกกูซะแรงอย่างนี้
น่ารัก
เดี๋ยวเมนทะลัก
อ่ะพี่บุ๊กมีเมนด้วยเหรอ
ผู้หญิง
อ้าวทุกคนเป็นเมนหมดเลยฉันก็แบบปวดท้องเมนฉันก็เป็นเมนเอาแล้ว
มุกเป็นมัน ไปไม่มีเมน
ไม่จีเป็นเมน2 วัน เป็นพร้อมกันกับทุกคนเลยนะแต่หมดก่อนแล้วทุกคนแบบ หมดแล้วเหรอ
บ้าโบ
มึงหมดแล้วเหรอมึงโกหกกูปะเนี่ย
นี่ยังนั่งเมาส์มอยเลยต้องที่ฝั่งที่เรียกอ่ะเอมาแล้ว
ไม่เห็นด้วยตอนแรกอ่ะ
ใช่ฉันนั่งอยู่ในสตาร์บัค มันจะมาเร็ว มาเดินเที่ยวก่อน สิ่งเดินไม่ได้อยู่กับเรา เมงมึง
พี่เฉดเป็นไงเรา
เมฆ
โทรศัพท์
แบทแมนนี่กี่วันแล้ว
นะ ครบ3 อาทิตย์ค่อยเปลี่ยน
มา หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์เจอกันรายใหม่
หลังสงกรานต์ก็ยังเจอแบ็คแมน ไม่แปะซีนเอาไว้อ่ะ
โอ้ยคึกคักคึกคักคึกคักเมื่อวานไม่ถือกล้องเลยวันนี้มาทำมันจะมาถือกล้อง
ทำไมหน้าแดงอีกแล้ว
ผีบ้ามาก
เมื่อวานก็ไม่ไหวจริงๆจะบ้าตายยังกับอาบน้ำ
เมื่อวานเดินตัวปิววันนี้ ได้เมื่อวานโดนแดดมาก็เลย เนี่ย
กันคนไม่ได้ไม่เหรอ
ทำไมล่ะ เพื่อนใช่ไหม <laughs> กูบอกแล้ว
สวัสดีต้นข้าวอัญญาและน้องหวาไม่รู้จะจำหน้าเดียมได้อยู่หรือเปล่า
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
จำไม่ได้แล้วใช่ไหมไม่เจอนานก็ดีนะคะอย่าลืมตั้งใจเรียนแล้วนะเตรียมความเรียนเจอกันมา
ให้ของน้องอย่างวันเนี้ย
ให้แล้ว
แทนที่จะมาให้วันนี้
ไม่รู้ว่ามี
เอ็มดูจียอบดิ ทำมาถ่ายรูปคึกคักเนี่ย
เมื่อกี้มันติดบ้างหรือเปล่า
ทำมาถ่ายคึกคัก
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ทำรูปเลย
สองลูก
พี่อุ้มเราก็ไม่ต้องทำฉันทำรูปเลยเว้ย
ลูกมันหายไปไหนแล้ว ออนนี่
เขากลับมาถ่ายรูปไปนะ
ไม่สนใจ
เอาไม่เก็บใจแล้ว
เอ็มเขากลับมาถ่ายรูป
คะ
เขากลับมาถ่าย
ถ่ายรูปเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า ไหนดูซิฝีมือ
หัวใจให้คนอื่นเยอะแล้วเนี่ย
มีสิทธิ์เรียกร้องให้กับมึงอะ จ้ะ บ้ามาก
แต่ว่า
เงียบเลยเงียบเลย พี่แฟนมาแล้ว ไม่ได้ถ่ายรูปนานนะเจอทุกวันแต่ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ไม่เจอเลย
เมื่อวานเหมือนไม่ได้เจอใครเลยอะ
ไม่เจอเลยหลังขาแทบหลุด
ไหน พี่ยอมไม่ยอมถ่ายให้ด้วย พี่แฟนดูแลพี่ขวัญหรือเปล่า
ทำไมไม่ดูพี่ขวัญ
เออ
อยู่มาทำงานจะได้มาเนี่ย
ขวัญแย่มาก
ต้องตี
ต้องดูพี่ขวัญ ขวัญฟ้องแล้วทำไมไม่ดู
เอาไหนครับจี้
ฉันเห็นใครก็ถามใคร
เอาเมื่อกี้เมฆมา
เห็นแล้ว
มีหน้าวิ่งไปเลยนะขาวม่วง
คิดถึงทุกคนมากๆเลย
ค่ะ
คิดถึงทุกคนมาก
เมื่อวานเราไม่เจอกัน
เมื่อวานเราไม่เจอกันไม่ได้คุยเลย เสร็จแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปเลย ลองก็กลับมาแล้วก็กลับ หายใจไม่ทันเลย ใครจะถ่ายรูปเปล่า
ที่เดินแบบขาผิดเลยนะเมื่อกี้ เดินแบบ
ไอ้คนนี้ไม่ชินเลยอ่ะ
ลูกอะไรรู้มาก็จะ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยมึงคิดดูว่ากูจะแบกอะไรได้บ้าง
ไม่
อยู่มึงอยู่นิ่งๆ มึงต้องแบบค่อยๆแล้วก็กดกูอะต้อง กว่าจะเซตได้ได้2 วัน
ใครน้ำเข้า5 โมงพี่แก ชัวร์ ไม่ต้องมาเลยบอกชัวร์นอนอยู่บ้านเดี๋ยวทุกคนที่บอกกับมีไลน์พี่แบมหรือพี่เมย์ไม่เหลือ
<laughs> ไม่คุยไม่คุย
ใครถ่ายรูปคู่เปล่า คู่ขี้คู่ขี้คู่ขี้
บอกแล้วถ้าลูกขี้ก็ต้อง
ถ่ายไม่ทันอ่อน
ไม่
อ้าวยังไม่ถ่ายเหรอ เออ
กี่วันกี่วัน กี่วันแล้ว
เดี๋ยวเราย่อกันใหม่เดี๋ยวเรา
เอ้ย
นี่มันมีความลอก
ไม่อาบน้ำทุกวันแต่ไม่ได้ถูตรงนั้นไง
ไม่ซีนเอาไว้ ใช่
เอาอะไรพันไว้
ใช่ถูกต้องค่ะ เราไม่ได้ถูตรงนั้นค่ะ เพราะว่าเรา
ตรงไหน
เนี่ยอาบน้ำแบบชูแขนข้างเดียวอ่ะ
ตรงนั้นไง
อย่าตรงนั้น
ถือกล้องไว้ทำไม
อ่ะแบบนี้
ยอมสิ
เดี๋ยว
นั่นนั่นนั่น ในแอร์น่ะ
ชูแขนข้างเดียวเถอะ ได้เหรอ อ้าว ใช่ก็ถ่ายคู่
พลอยไม่เข้า
คู่ นี่อะไรอ่ะ
ใครเข้าเปล่าพี่เข้าแล้ว
เมไหนเมนี่เหรอพี่เม
กลับไปฮู้
โอ
ย์พี่เมย์ออน
้
เข้าแล้วเหรอ
อ๋อ เข้าไปแล้วเหรอ ฮยอฮยอฮยอไม่เจอนานน้ำตาเอง
กูบอกให้ซื้อใหม่
ต้องมาคอนแล้วใช่ไหมพี่เมย์ไปคอนป่ะ
ห้า
ไปเด็ต้องไปคอนแล้วเดี๋ยวเจอกันแต่ว่า เจอกันเยอะ Happy birthday นะพี่คาซูมาหนูคิดถึงพี่
ว้าย
ดีนะสวัสดีค่ะไปแล้ว
หน้าสวยใช่
คิดถึงเปล่า คิดถึงมากเลยโตขึ้นเยอะเลยอะสวยกว่าพี่แล้วนะเนี่ย
เธอต้องใช่
แต่ก่อนพี่สวยกว่าเยอะเลย
เอ้า
เดี๋ยว
ใครเคยพูดไว้หรือเปล่าไม่มีนะ
ไม่น่า
แต่งหน้ามาด้วย
คนหลังหลบหน่อยค่ะ
เอาน้อยจะทำเขาได้ไหม
อี
ทำไมสวยอะ เอาหน้าตาดีอะ เจอพี่เอ็มเยอะ ทำยังไงเนี่ยถึงหน้าตาดีอย่างนี้เนี่ย ขาวจั๊วเลย ไหนกอดกันยัง ทำไมไม่พูดอะไร พี่ว่าปรับสีด้วยนะ ปรับสีด้วยนะคะ พี่เอ็มไม่ซีเรียส ถ่ายครึ่งตัวถ่ายเพียงครึ่งตัว ใครก่อน ปรับสีคืออะไร ถ่ายเดียวล่าไม่ถ่ายเอง
ไม่อันนี้ถ่ายครึ่งตัวพี่เอ็มเห็นแค่พุง
จำได้ใช่ไหม ไม่ได้ สวยมากเลยอะน่ารักอะ
เขินเหรอ น่ารัก
ตีนะจริงๆ
เอาโอ้ยไม่ไหวแล้ว ยกไม่ไหวแล้ว
น้ำเบนเดี๋ยวเราไปกินอะไรมาคะ
โอ้
เราต้อง
ทิ้งตัว
ทิ้งน้ำหนัก
ทิ้งตัวอยู่
ภาวะทิ้งตัวลูกภาวะทิ้งตัวดีแลนเป็นไงบ้าง ดีแลนอยู่บ้านทำไมเดียวเราไม่ค่อยสนแล้วอ่ะวันเนี้ย
เอาเขาโตแล้วไง
โตแล้วเหรอ
เขาสวยนะ
ก่อนหน้า ไปอยู่กับพี่ค่ะ น้องใครจะถ่ายรูปกับดิออร่า5 บาทนะคะ ถ่ายเองก่อนนะคะ เก็บใช่ไหม ไม่โซนแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโซนแล้วอ่ะ ไปงานปะคะ พี่เอ็มอยากทำส่งผมทรงนี้บ้าง
แกฉันถ่ายเดียวนะชัดมากอ่ะ
แล้วก็ลองพี่มาทีม
ตบมันค่ะตบมัน
เอาไม่ถ่ายรูปไหมคะนะคะเดี๋ยวต้องไปดูหนัง กล้องมันเลือกโฟกัส เลือกโฟกัสดิออร่า
ถ่ายเดียวล่าชัดมาก
ถ่ายตรงมือถ่ายตรงมือให้พี่นี่ชื่อพี่ครู จุงมือจุงมือ
เอม
ไม่ดูเลนส์ด้วยนะ
ดูเลนนี้ด้วย
อย่าชนพี่ขวัญ
โอ้ ขอโทษจริงๆ
เดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
เลนซิกทั้งนั้นเลย
ความ <laughs>
เดี๋ยวลากขาวเชียว
เป็นธรรมชาติ สวยมาก
เสียตายแล้ว
ทำผมมาด้วยอะ
เป็นธรรมชาติ
เขาเรียกแล้ว
ถึงขั้นไล่กลับไป
มาตามแล้วใช่ป่ะ มาถึง5:30อะค่ะออกประมาณ ถ่ายก่อนได้มาใครจะถ่าย
2 ชั่วโมง
เออ ดูเร็ว
5 โมงคนเดียว
โอ้ยวันนี้เราก็ต้องกลับบ้านเร็วสิ
ไอ้ผู้ดีที่กลับบ้านเร็วดีว่ะ
เร็วไป รถติดอยู่
ไม่คุ้นเลยก็กลับตี 1เลย
เออ
เราเนี่ย ไปเร็วมากเข้าไปถ่ายเร็วๆ ก็เดี๋ยว
พี่หุ้งจะทำอย่างนี้ดิเดี๋ยวเตี้ย
เอาตีอยู่แล้วฮะ
นี่
เก็บ
ครบแล้วเหรอ
ความสูงไว้ที่บ้าน
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็
ว่าใคร
เมย์อาจจะยังเหมือนอ่านแล้วใช่ไหมเออต่อด้วยนะอย่าลืม
แกเข้าไปถ่ายก่อนก็ได้ ใช่ไอ้น้ำเดี๋ยว
ฮัลโหลพี่ไก่ใครเพิ่งมาล่ะ
ถอยค่ะถอยพอ
อยากให้เหมือนดิโอล่าเมื่อกี้นะ ลบคลิปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอานี่คุณมาเทียบกับเดียวละ
อย่าไปกลัวดิพี่
เอออย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไหน
อันนี้เหมือนกันมาดูอีกรอบไหมล่ะ
ไม่ดูดีนะถ่ายรูปปะคะเดี๋ยวไปก่อนนะ
เอาไปดิ
เอาใหม่เมื่อกี้ยังเฟรมไม่ได้เลย
เอายัง
ไปแล้วเหรอไปอยู่
ใครยังไม่ถ่ายอ่ะ
ไม่ใช่อินขาไปแล้วเหรอ
เออเอจะไปแล้ว
Happy birthday
5:30อ่ะ ไปเข้าไปดิไป
Happy birthday นะความสุขมากนะคะเจอกันคอนเสิร์ตนะหรือไม่ก็
ถ่ายแล้ว วันเกิดเมย์
ได้นะ
ช่วยฟังที่คุณหน่อย
โยโย่
ไม่ใช่เรื่องเดียวกับมาริโอ
Happy birthday นะคะ
พี่จอยกับวันไหนอ่ะกินได้เหรอเนี่ยขวัญมันเย็น
วันเดียวกัน
แฟนนะจำไม่ได้หรอกแฟน
แฟนเก่า
ไป
เอานางแบดมึงทันด้วยเหรอเนี่ย ชั่ว
ทุ่มครึ่ง
อะไร สองทุ่ม ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งน้องบอก
ไอเตอร์ฉันหนีตอนนี้จะได้ไม่โดนเจนี่ด่า หรือว่ารอเอ็มขาออกมาแล้วโดนด่ารอบเดียว
ขอบคุณครับ100 ลูกได้เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะแป๊บนึงถ่ายด้วยเปล่า วิ่งมา
มามามา ทางนี้ทางนี้ เย้
เออเราสวยเปล่า
ทุกคนห้ามใส่เสื้อขาวเขาไปถ่ายกันเอง
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่ใช่ไหม
อะไรอะไร ทำไมต้องมือสั่นไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อันนี้
บอกว่าถ่ายให้ขาวด้วยนะ
ได้
ยากละ
เลว
เอาพี่แฟนเลย เอาลูกคุณ พี่ติ๊กไงพี่ติ๊กไงพี่ติ๊กพี่ติ๊ก
กล้องไข่
นี่แล้ว
เมมเต็มพอดี ไปแล้ว
เอ็ม
เล่นโบว์ลิ่งก่อน
ค่ะ
ไปกินข้าวก็ได้
ลืมกลับบ้านไปแอบถ่ายด้วย
เลย ออกัส
คนจะถ่ายเซลฟี่คนกันเอง
ซ้อมซ้อม
ทำไมพี่ไก่เพิ่งมาล่ะ
เอ็มค่ะ
อะไรของใครเนี่ยไม่น่าถามเลยอะ ขอบคุณครับเจอกันนะตัวเอง
เอ็นดู อ่ะขอบคุณค่ะ สองทุ่มครึ่งนะเว้ยทุ่มครึ่งเว้ย
แชร์รูป
นี่ไปเชิญ มันก็ได้ก้อนใหม่ จะได้ตัวใหม่ 3,000 กว่าเอง เนี่ย140 กว่า ไปแล้ว ไม่ทันแล้วเรา